ตรงนี้เก็บได้ค่ะ ขาวเลยเห็นไหม ตรงนั้นยื่นลงไปในน้ำเก็บได้ค่ะ หอยนางรมทั้งนั้นเลยค่ะ ใครที่ชอบหอยนางรมค่ะ นี่ไปจนสุดโน่นเลยค่ะ เก็บได้ค่ะ เดี๋ยวอ้อมพาไปดูกันค่ะ ระวังนะคะ ทางลงมันก็จะ ชันๆแบบนี้หน่อย คุณสานางมาด้วย คนพามาค่ะ ทางลงก็จะชันๆแบบนี้หน่อยนึงค่ะ หาจุดที่แบบว่าไม่มีตะไคร่น้ำนะคะ ไม่ลื่น เดินลงง่ายๆค่ะ นี่เลย ยื่นไปในทะเลเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวน่ารักเชียว เห็นไหม นี่คือหลุดๆ ไม่ต้องไปแกะไปแงะตามหินอย่างนี้ค่ะ นี่หลุด หาง่ายเลยค่ะ นี่ก็หลุด เห็นไหม ตัวโตเชียวตัวนี้ นี่อย่างนี้เลยค่ะ ไซส์กำลังกิน แล้วก็เปลือก ตรงนี้เขาก็ จะไม่ค่อยคมเท่าไหร่ นี่เห็นไหม นี่ลงไปในน้ำนู่นใช่หมดเลยค่ะ นี่หอยนางรมทั้งนั้นเลย ดูสิ หอยนางรมทั้งนั้นเลยค่ะ นั่น ใครที่ชอบหอยนางรมมาเลยค่ะ ตรงนี้แหล่งใหญ่เลย เอาจริงๆนะ อ้อมว่ามีหอยคางด้วย เดี๋ยวอ้อมขอดูหน่อยนึง มัน เป่าน้ำออกมานี่คือหอยคางไหม อยากรู้ นี่คือหอยนางรมค่ะ ใส่ถุงมือใส่อะไรมากันด้วยนะ นั่น ใช่จริงๆด้วย อันนี้หอยอะไรเนี่ย หอยกาบ หอยอะไรคะ ใครรู้บอกทีนี่อ้อมจะหาแล้วนะ ตัวโตเชียวค่ะ นี่อยู่แถวนี้ ขอดูหน่อยสิ เห็นพ่นน้ำปิดออกมานี่ มันต้องมีแน่ๆเลยแถวนี้ นั่นจริงด้วย เจอแล้ว นี่หอยอีกอย่างหนึ่งด้วย ดูสิใครรู้จักบ้าง นี่หอยนางรมอย่างสวยเลยค่ะ ดูสิ แล้วมีหอยอันนี้ด้วยนะ นั่น อันนี้มีแถมค่ะ อันนี้มีแถมดูสิ จริงๆอ้อมยังไม่เคยมาหาเลยนะ อ้อมรู้ว่า เพราะอยู่ที่ซีแลนด์เนาะ อ้อมก็เลยรู้ว่าจุดไหนหาหอยอะไรยังไงได้บ้าง แต่อ้อมไม่เคยรู้เลยค่ะ ว่ามีหอยนี้อยู่ด้วยเนี่ย ดูสิ นั่นสนุกเลยค่ะ จุดหาหอยจุดที่สองเอาสิ ใครชอบหอยอย่างอื่นด้วยเนี่ยมาหานะคะ หาดีๆค่ะ ตาดีๆก็เจอนะเนี่ย เขาเป่าน้ำออกมาเลยค่ะ ดูสิ เดี๋ยวอ้อมต้องไปหาชื่อดูก่อนนะเนี่ย หอยอะไรอ่ะ ดูสิ มีด้วยนะ แล้วนั่นอ่ะ หอยนางรมเต็มเลย แล้วเป่าน้ำปิดๆเลยค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะหาดูค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะลองหาดู โชคดีเลยนี่ไม่ใช่เฉพาะหอยนางรมนะ เออ มานะคะ จุดนี้เดี๋ยวอ้อมจะลงที่หาหอยให้ เดี๋ยวอ้อมจะลงพิกัดให้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัว ถ้ามาถามอ้อมนี้อ้อมจะบอกแหล่งคือมีเวลาถ้าอ้อมมีเวลาวันหยุดแล้วตรงกับช่วงเวลาน้ำลดเนี่ย อ้อมจะพามาดูเองมาหาเองเลยค่ะ นี่เลย ใครที่ติดตามอ้อมอยู่นะคะ อันนี้คือพิกัดที่สองค่ะ แหล่งหาหอยประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ อ้อมเอามาฝาก ขอให้สนุกกับการหาหอยนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะไปหาหอยเจ้าตัวนี้แล้วเนี่ย เป่าปิดปิดเต็มไปหมดเลยดิ นั่น เขาพ่นน้ำออกอ่ะ เฮ้ย สนุกแน่งานนี้ ต้องหาดูดีๆนะคะ ตัวเน่าๆแล้วก็มีนะ ตาดีก็ได้ตาร้ายเสียค่ะ งานนี้ นี่ค่ะดูสิ นี่ตัวหลุดเลยเนาะหอยนางรม หาไม่ยากเลยค่ะ ดูสิ เนี่ย นี่ค่ะ หอยนางรมทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ มาเก็บเลยค่ะ พิกัดนี้เดี๋ยวอ้อมลงไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย เก็บสนุกเลยค่ะ แต่ขอแค่อย่างเดียวนะคะ สิบกิโลต่อคนต่อวันเท่านั้นค่ะ มาสองคนเก็บยี่สิบกิโล มาสามคนเก็บสามสิบกิโลนะคะ หอยทุกอย่างรวมกันอย่าเกินนั้นค่ะ ถ้าเวลาโดนจับมาแล้วจะโดนปรับนะคะ จะไม่คุ้ม แล้วเก็บไปเนี่ยก็เอาไปกินเองไปใช้เองในครอบครัวนะคะ อย่าเอาไปขาย อย่าเอาไปทำตามร้านอาหาร อันนี้ผิดกฎเหมือนกันนะคะ โดนปรับหนักกว่าเดิมอีกค่ะ ขอให้สนุกกับการหาหอยนะคะ อันนี้คือแหล่งหาหอยที่สองค่ะ หอยนางรม แต่มีหอยอันนี้แถมมาด้วย ใครรู้ชื่อช่วยบอกอ้อมด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการหาหอยที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ จากเมืองซีแลนด์ค่ะ เซลันด์ สวัสดีค่ะ